ฮัลโหล ค่ำคืนอันดึกดื่น คุณกรกฎ ชาวราศีกรกฎ หน้าที่การงานความรักการเงินของคุณประจำเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้มันเที่ยงคืนกว่าแล้ว หมวยก็ง่วงนอนแต่ว่าหมวยอยากทำคลิปของคุณกรกฎให้จบนะคะ ก่อนที่หมวยจะหมดพลังแล้วก็งีบ ไป <laughs> โอเค อ่า เหมือนจะเปิดการเงินงาน โอเค เอางานดีกว่า เอาหน้าที่การงานของคุณกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ห้าใบนะคะ ไพ่แรก ใบแรกก็คือ The World เลย มีคนพูด <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะ เออ Seven of Cups เจ็ดถ้วยค่ะ คือดึกแล้วเบลอแล้วปากไม่ไปแล้ว อ่า สองถ้วยค่ะ เจ็ดดาบ เออไม่ใช่สิขอโทษค่ะ เจ็ดคทา แล้วก็ The Devil ค่ะ การงานของคุณนะคะเป็น The World The World เจ็ดถ้วย สองถ้วย เจ็ดคทา แล้วก็ The Devil มันมีอะไรบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งคุณที่จะต้องดำเนิน งานนี้ดำเนินต่อไปอยู่อะค่ะ แต่คุณก็เป็น The World สำหรับองค์กรหรือว่าแผนกนี้หน้าที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ คุณเลือกที่จะไปข้างหน้าค่ะ คุณไม่ได้วิตกหรือเครียดอะไร คุณมุ่งที่จะไปข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ มองไปข้างหน้า energy คุณดีมาก คุณมองไปถึงข้างอนาคตข้างหน้าค่ะ สองถ้วยนี่ก็คือเหมือนแบบว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบหัวหน้าคุณนะคะ คอย support คุณหรือไม่คุณอาจจะเป็นหัวหน้า แล้วก็มีลูกน้องอะค่ะ คอยช่วยเหลือเจือจุนคุณอยู่อะค่ะ แบบทั้งรับแล้วก็ทั้งให้อยู่อะค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าไปไหนไปด้วยกันอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็ เอ็นดูคุณรักคุณ แล้วคุณก็ถ้าเป็นหัวหน้างานเขาอะค่ะ เขาคุณก็เอ็นดูและรักเขาอะค่ะ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เรื่องรักๆใคร่ๆนะคะ มันเหมือนแบบว่าเราทำงานเราก็ต้องมีคู่ขาเนาะ คู่ขาที่ไปด้วยกันแล้วก็สามารถทำงานด้วยกันได้อะค่ะ โอเค การงานเสร็จแล้ว มันจะมาเปิดเรื่องการเงินให้ดูนะคะ การเงิน ชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ใบแรก สี่ถ้วยค่ะ ใบที่สอง Strength การเงินนะ ใบที่สาม The Star ใบที่สี่ The Emperor ค่ะ ใบที่ห้า แปดเหรียญค่ะ Eight of Pentacles การเงิน การเงิน คุณเลือกที่จะนิ่งค่ะ เก็บเงิน สี่ถ้วย ก็คือเหมือนแบบเก็บเงินเพื่อการการอนาคตข้างหน้าที่คุณคิดอยู่อะค่ะ The Star The Star ก็คือว่ามันมันรุ่งเรืองเลยทีเดียวนะคะ ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วก็คิดอยู่อะค่ะ เอ่อ คุณจะได้รับเหมือนแบบว่าโบนัสกำไรเงินก้อนอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ ที่คุณได้ลงทุนไปอะค่ะ คุณสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนั้นได้เลยนะคะ เช่นเหมือนแบบว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจและกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลงทุนเล่นหุ้นหรือว่าถือหุ้นกองทุนหรือตราสารหนี้อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ คุณนะคะได้รับเงินปันผลด้วยนะคะ หมวยจะบอกไว้เลย เพราะว่า The Emperor เนี่ยค่ะ รอ รอเก็บเกี่ยวผลผลิตสิ่งที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้ค่ะ มันปันผลแล้วก็ให้กำไรคุณอยู่นะคะ อย่างเช่น คุณเป็นเจ้าของกิจการ มันไม่ใช่แค่ part เดียวที่คุณรายได้รับมาจากบริษัท แต่ว่าคุณยังมีอีก part หนึ่งก็คือการลงทุน โอเค ใน part ต่อไปอะค่ะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับว่า รายได้หลักที่มาจากอย่างเช่นคุณเปิดบริษัทเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณได้มาจากการเปิดบริษัทนะคะ แล้วอีกลู่ทางหนึ่งเนี่ยที่คุณได้มาจากผลประโยชน์ที่ว่าคุณยืนกินเหมือนว่าเสือนอนกินยืนนิ่งอิ่มแล้วเหมือนแบบชูชกอย่างเงี้ยค่ะ The Emperor อะค่ะ ก็ได้มาจากการที่คุณหว่านแล้วก็เก็บเกี่ยวมาค่ะ เป็นพวกเงินปันผลกำไรกองทุนหุ้นรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินปันผลที่แบบว่าคุณได้โปรย โปรย โปรยทุนไปแล้ว แล้วตอนนี้อะค่ะ คุณได้เก็บเกี่ยวผลกำไรตรงนั้นนะคะ เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะ แบบว่าถึงขั้น The Star แล้วก็ The Emperor ขึ้นมาพร้อมกันขนาดเนี้ยค่ะ คุณกรกฎ เออ อิจฉาจังเลยอ่ะ เออ ร่ำรวย มา มาอุดหนุนหรือไม่ก็มา อ่า มาดูไพ่ทารอตกับหมวย หรือให้หมวยยืมด้วยก็ได้นะคะ <laughs> ถ้าเงินมันเยอะนะก็เนอะ โอเค มาเรื่องความรัก ความรักปิดท้ายก่อนนอน แล้วตอนนี้หมวยก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่ามันจะตีหนึ่งแล้ว แล้วหมวยก็มุ่งมั่นอัดคลิปใน อ่า หมวยมุ่งมั่นในสิ่งที่หมวยรักอะค่ะ วันหนึ่งก็ขอให้ได้สักคลิปหรือว่าสองคลิปก็ยังดีที่แบบว่ามาลงแล้วก็อัพ ให้คนติดตามหมวยอะค่ะ ที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนหมวยอะค่ะ ได้ดูกันทุกวัน ได้ไม่เบื่อหมวย วันไหนที่หมวยหายไปวันหนึ่งหรือสองวันนะคะ เป็นว่าหมวยอะอาจจะเหนื่อยมาก แล้วก็เหมือนแบบว่าชาร์จพลังให้ตัวเองเนาะ บางทีอะค่ะ หมวยมาเปิดไพ่ทารอตมันก็ต้องใช้พลัง เขาเรียกว่าอะไร มีวิทยายุทธแล้ว เราก็ต้องชาร์จพลังลมปราณภายในอะไรอย่างเงี้ยของเราไปอะค่ะ มันใช้พลังจริงๆนะคะ เวลาเปิดไพ่เปิด เปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดไพ่ทารอตอย่างเงี้ยค่ะ ความรักมาเลย King of Wands หนึ่งไม้เท้านะคะ ราชาถือเท้า ถือไม้เท้า แล้วก็ Ten of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Six of Pentacles หกเหรียญค่ะ เสียงเริ่มหายละ เพราะว่าง่วงนอนแล้วก็เหนื่อยด้วย พูดเยอะ เอ่อ Strength ค่ะ แล้วก็ The Star <coughs> ดึกแล้วเสียงหมวยเริ่มเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ง่วงนอนถึงขั้นขีดสุดแล้ว มันจะเป็นโมเมนต์นี้นะคะ คิงถือไม้เท้า ความรักของคุณเนี่ย ก็คือว่าคุณนะคะ ยืนหนึ่งสำหรับคู่รักของคุณอยู่แล้วนะคะ สิบเหรียญก็ไม่ต้องพูดเลย ไพ่ขึ้นมาทั้งสองใบนี้ สิบเหรียญแล้วก็หนึ่งคทาเนี่ยค่ะ คุณยืนหนึ่งกับเขาอยู่แล้ว คู่คุณก็เหมือนแบบเป็นคู่ที่เกื้อหนุนกันนะคะ ไม่เคยขัดสนเรื่องเงินทองกันอยู่แล้วนะคะ คุณมีทั้งให้แล้วก็รับ แล้วคู่ของคุณก็ช่วยหาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งให้แล้วก็รับ คุณอะเป็น เป็นฝ่ายให้นะคะ ฝ่ายให้คู่ของคุณนะคะ คอยดูแลคอย support ไม่ให้ขาดนะคะ เป็นคู่ที่ดีมากเลยเนาะ คุณนะคะ จะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆมากกว่า ส่วนคู่ของคุณนะคะ เป็น The คล้ายๆ The Star คอยแบบว่า คอยมาดูแล support คุณทั้งร่างกายและจิตใจ คอยเหมือนแบบว่าถ้าคุณ feel down หรือ feel bad คุณแฟนของคุณนะคะ จะคอยมาเข้ามา healing เพราะว่าชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่ใครพูดอะไรแล้วชอบเก็บมาคิด เก็บมาน้อยใจ น้อยเก่งอะค่ะ เป็นคนที่ขี้น้อยใจนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนแคร์และชอบให้นะคะ อย่างเช่นถ้าคุณแบบว่าเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็ชอบแบ่งปัน ชอบหยิบนู่นหยิบนี่มาให้ลูกน้องอะค่ะ น่ารัก <laughs> โอเค หมวยจะ ให้ Romantic Angel ช่วยขยายความรักของคุณนะคะ กรกฎว่า ความรักของคุณนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ <coughs> Free yourself ให้รักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ Past Life Relationship คู่ของคุณนะคะ คือคนที่ใช่แล้วนะ เป็นคู่ของคุณจริงๆ แล้วก็ Finance and Career มันเป็น ต่อจากไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ต่อไปก็ Reconciliation คุณเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันนะ <coughs> ขอโทษเสียงหาย ง่วงนอนมากแล้ววันนี้หมวยใช้ใช้เสียงเยอะมาก <coughs> แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายแล้วค่ะ Hold waiting for อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่คุณเคารพบูชาค่ะ เขาอวยพรให้คู่ของคุณแล้วเพราะคุณนะคะ เป็นคู่บุพเพสันนิวาสเกื้อหนุนกันจุนเจือกันคอยเก็บเกี่ยวเงินทองด้วยกันนะคะ แล้วคุณนะคะ ก็ มันเหมือนแบบว่า คู่แล้วไม่แคล้วกันนะคะ เคยดูเรื่องบุพเพสันนิวาสไหม คุณเป็นคู่บุพเพสันนิวาสนะคะ คือคู่ที่บุพเพสันนิวาสก็คือว่าคู่กันทุกภพทุกชาติอะค่ะ เขาจะคอยช่วยแบบว่า ดูแลซึ่งกันและกัน ดูแลทั้งด้านด้านด้านหน้าที่การงานการเงินด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันดูแล ช่วยกัน support ในทุกๆเรื่องอะค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ โชคชะตาหรือว่าฟ้าดินกำหนดให้คุณมาเจอกันในเวลาที่แบบว่า ไม่ต้องรอคอยกันนานนะคะ เจอปุ๊บ สร้างปั๊บ มีฐานะปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ คือคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาส มันไม่มีอะไรมาขวางกั้นคู่ของคุณได้เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้ว แล้วตรงนี้ก็ตอบโจทย์ได้หมดทุกใบเลย โอเค คำตอบของนางฟ้านะคะ มันจะไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นนะคะ ทางทุกอย่างมันก็จะเปิด ถ้าคุณได้มาเจอกันในเวลาที่รวดเร็วขนาดนี้นะคะ ไม่เหมือนมวยเนาะ อายุมากแล้วก็ยังยังไม่เจออะค่ะ ก็ได้แค่รอคนคนนั้น รอเวลา <laughs> โอเค คำตอบนางฟ้า you are ready นี่ไงคะหมวยขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ Look for a sign Look for a sign a sign Unlikely A year from now ไม่ต้องรีรออะไรแล้วค่ะ ถึงเวลาอยากแต่งก็แต่งไปเลย อ่า compromise เอ่อ ไม่รู้จะแปลยังไง มันใช่ ใช่ ใช่ แล้วก็ใช่ ในสิ่งที่คุณไม่ชอบอะค่ะ เขาบอกว่า เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ maybe คุณอาจจะได้มีเบบีหรือไม่ก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องคู่ของคุณนะคะ อาจจะแบบแต่งงานกันนะ หรือว่าอาจจะมีเบบีเลย หรือว่าอาจจะแบบว่าไปอีกทางหนึ่งเลย คือเหมือนแบบว่าขยายกิจการ ปลูกบ้านสร้างบ้านให้มันแบบว่าเติบโตและขยายขึ้นนะคะ อืม คุณพร้อมแล้วนะคะ you are ready เขาถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นางฟ้าค่ะ ถามคุณว่าคุณพร้อมแล้วหรือยัง โอเค ค่ำคืนนี้ดึกมากแล้ว หมวยขออนุญาตไปอาบน้ำนอนก่อนนะ ถ้าใครอยากดู เป็นการส่วนตัวนะคะ หลายๆคนนะคะ เสียงตอบรับกลับมาดีมาก เขาบอกว่าดูคลิปของหมวยแล้วอะ แม่นเหมือนอย่างกับตาเห็น พอดูคืนนี้ น้องเอสซีบอกว่าพอดูคืนนี้วันรุ่งขึ้นก็เหมือนแบบว่า เหมือนสิ่งที่พี่หมวยพูดเลยในคลิป YouTube ที่พี่หมวยพูดเลยเมื่อคืน พอวันรุ่งขึ้นมันช่างตรงจังเหมือนพี่หมวยเห็น หมวย หมวยแบบ มันทำให้หมวยมีแรงขึ้นนะคะ หมวยดีใจมากเลยในสิ่งที่แบบว่าหมวยก็เพิ่งเจอในสิ่งที่หมวยรักเนาะ อ่า เมื่อ เมื่อยัง ยังเด็กอะค่ะ เมื่อตอนอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ หมวยก็ค้นพบว่าหมวยอะชอบไพ่ ยิปซี แต่ทีนี้ อ่า ป๊าป๊ามาเห็น เขาก็เลยเหมือนแบบว่าไม่อยากให้ลูกงมงาย เขาก็เลยเหมือนแบบเอาไปเผาทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าณโมเมนต์ตอนนั้นนะคะ หมวยเข้าใจป๊าว่าเขาพยายามหาทางออก ไม่อยากให้หมวยเบี่ยงเบนไปทางใดทางหนึ่ง เพราะตอนนั้นหมวยเรียนมหาลัยใกล้จะจบแล้วด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ เขาก็เลยเหมือนแบบว่าอยากให้เราแบบว่ามุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียนก่อน ก่อนที่เราจะมา อ่า มาทำอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนเนี้ยค่ะ หมวยก็ได้ค้นพบแล้วว่าสิ่งที่หมวยรักมันก็ไม่ช้าเกินกว่าที่หมวยจะลงมือทำ เมื่อก่อนหมวยเป็นคนอายมากค่ะ กว่าจะพูดกว่าจะอะไรแต่ละอย่างหมวยเป็นคนขี้อาย ขี้เขิน พูดน้อย น้อยมาก แบบว่ากว่าจะพูดที เอ่อ ดอกพิกุลก็คงจะร่วงแล้วอะค่ะ เอ่อ เพิ่งจะมากล้าแล้วก็เติบโตขึ้นใน ในจังหวะที่เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเพิ่งหมูตัวหมวยเองนะคะ เพิ่งเริ่มในจังหวะที่หมวยคิดว่าหมวยว่าหมวยพร้อมแล้วก็ถูกต้องอะค่ะ หมวยทำงาน แล้วหมวยมีเวลา แล้วหมวยก็มีทรัพยากรที่จะซื้อไพ่สำรับสวยๆต่างๆนานานี้ได้ดีกว่าที่หมวยจะเริ่มใน ใน ในจังหวะที่ป๊าป๊าห้ามณตอนนั้น หมวยอาจจะไม่มีเวลาที่จะเรียนหรือว่า อ่า ไต่ระดับไปทำงานก่อนแล้วค่อยมามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมวยคิดว่าอืมมันก็คือเป็นจังหวะที่ใช่ ถ้าจังหวะที่ใช่อะไรๆมันก็จะจะจะตรงเหมือนกัน อันนี้คือหมวยเริ่มในสิ่งที่หมวยชอบ หลงรัก หลงรักหลงรักสิ่งนี้แล้วก็ลองดูหมวยเลือกที่จะลงมือทำแล้วก็เอ่อไม่ไม่คิดว่า ยอดติดตามหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าเสียง feedback คอมเมนต์ที่ตอบกลับมากับหมวยอะค่ะ มันดีเกินคาดจริงๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เสียง request ความคิด sharing ว่าหมวยทำแบบนี้อย่างนี้ดีไหม หมวยชอบนะคะ sharing กันมาเยอะๆ หมวยชอบแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะ หมวยหมวยรับฟังทุกทุกคำ คำแบบว่า เหมือนเชิงปรึกษาค่ะ เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้หมวยอะค่ะ หมวยจะได้เอาไปปรับปรุงแล้วก็ พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น หมวยสัญญานะคะ แล้วก็หมวยเชื่อด้วยว่าหมวยอะจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้ แล้วก็ติดตามหมวยเถอะค่ะ ติดตามหมวยเรื่อยๆ หมวยจะมอบสิ่งดีๆให้ต่อไปแน่นอน หมวยมีการวางแผนไว้อนาคตแล้วนะคะว่า จะมีสิ่งดีๆมอบมอบกลับให้กับ คนดูของหมวย แล้วก็ เอฟ ซี ของหมวยยังไง หมวยมีวางแผนแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ รอรับสิ่งดีๆ แล้วก็พลังบวกๆจากหมวยได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้จักหมวยเป็นการส่วนตัว แล้วก็ดูดูไพ่ทารอตเพิ่มเติมจากราศีที่หมวยเปิดไปแบบทั่วไปแบบ general แล้ว อยากดูแบบเจาะลึก ลึกลึกลึกซึ้งอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นการส่วนตัวเป็น private นะเนาะ แอดไลน์หมวยมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องหมวยนะคะ มูเตทารอต มูเตทารอต มูเตก็เหมือนแบบว่า จริงๆแล้วอะค่ะ หมวยไม่ได้นึกถึงเป็นสายมูนะ ไม่ใช่สายมูแบบบูชาอะไรนะคะ แต่ว่าหมวยเกิดมาด้วยความปลูกฝังอยู่แล้วว่าให้ให้ไหว้ให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ศาลไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมวยโดนปลูกฝังมาอยู่แล้วให้เข้าวัดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการไหว้การอะไรอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ มันทำให้เหมือนแบบว่าหมวยได้มีสติ ทำงานก็มีสติมากขึ้น รอบคอบมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วุฒิภาวะทางอารมณ์ของหมวยมันก็ทำให้หมวยแบบว่ามีสติมากขึ้นนะคะ ในการวางตัวเข้ากับสังคม แม้กระทั่งณตอนนี้การพูดการจาอะไรของหมวยอะค่ะ หมวย ก็อยากขอบคุณป๊าป๊ามาม่าที่ปลูกฝังหมวยมาให้หมวยแบบว่าเข้าวัดทำบุญรู้จัก รู้จักอ่า ปฏิบัติสมาธิอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามหมวยด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมหมวยนะคะ เวลาหมวยมากดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ทีเด็ดที่จะมีอนาคตข้างหน้าถ้ายอดติดตามแล้วก็ยอดดูยอดแชร์ของหมวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ หมวยเชื่อว่าหมวยจะมี special ให้กับทุกคนแน่นอนนะคะ ค่ำคืนนี้ชาวราศีกรกฎเป็นอะไรที่ดีมาก รู้สึกว่ามันทำให้หมวยอะค่ะ สามารถพูดเปิดอกกับทุกคนได้ คุณกรกฎเนี่ยค่ะ บางทีมันก็มี energy ที่ตรงกับหมวยนะคะ โชคดีนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ